สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะนักเรียนมาพบกับคุณครูจุฑารัตน์ฐานะวิจิตรหรือคุณครูปุ้ยของนักเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูปุ้ยนะคะจะมาสอนนักเรียนในรายวิชา คณิตศาสตร์นะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ และวันนี้คุณครูปุ้ยก็มีคลิปการสอนดีๆมาฝากนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟัง พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมสนุกๆในการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมสนุกอะไรบ้างคะ มาดูกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ กล่องพลาสติกใสนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไม้ไอศครีม แต่ในที่นี้เราเรียกว่าไม้ปาดนะคะ เพราะว่าเราจะมาใช้สำหรับการตวงของแห้ง เราต้องใช้ไม้ปาดค่ะ อันนี้ถ้วยนะคะ ต่อไปกระป๋องค่ะ เราจะใช้กระป๋องในการตวงของแห้งนะคะ และของแห้งที่เราใช้ในการตวงวันนี้ก็คือข้าวสารค่ะ คำถามมีอยู่ว่า ข้าวสารที่อยู่ในกล่องนี้ค่ะ มีปริมาตรเท่าไหร่คะ เราลองมาดูนะคะ เราจะตวงข้าวสารได้อย่างไรบ้างค่ะ การตวงข้าวสารนะคะ เราก็จะใช้กระป๋องค่ะ โดยการตักข้าวสารให้พูนกระป๋องนะคะ ตักข้าวสารให้พูนกระป๋องเลยค่ะ พอพูนเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ไม้ปาดค่ะ ปาดให้เสมอขอบนะคะ ได้1กระป๋องแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเทใส่กล่องอีกใบหนึ่งนะคะ ได้1กระป๋องค่ะ ต่อไปเราจะตวงครั้งที่2นะคะ เราก็ตักข้าวสารใส่กระป๋อง ให้พูนนะคะ สังเกตวิธีการตวงของแห้งนะคะ จะต่างจากการตวงของเหลวนิดนึงนะคะ ของเหลวเราตวงแค่ให้เต็มใช่ไหมคะ แต่ของแห้ง เราเทให้พูนแล้วใช้ไม้ปาดค่ะ พูนแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้ปาดนี่เลยค่ะ ได้กระป๋องที่2นะคะ ไปกระป๋องที่3ค่ะ ค่อยๆตวงนะคะ เราจะมีกระดาษมารองนะคะ เผื่อว่าข้าวสารมันจะหกนะคะ เราต้องเอาข้าวสารที่หกนี้มาตวงด้วยนะคะ ป๋องที่3เป็นยังไงคะ เต็มพอดีเลยใช่ไหมคะ เต็มพอดีเลยนะคะ ได้ข้าวสารทั้งหมด3กระป๋องค่ะ แต่ เราจะใช้ภาชนะอื่นในการตวงได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ถ้วยในการตวงค่ะ ดูนะคะ ตวงให้พูนถ้วยเลยนะคะ พูนถ้วยแล้วเราก็จะใช้ไม้ปาดเหมือนเดิมค่ะ ปาดให้เสมอขอบภาชนะที่ใช้ในการตวงนะคะ ได้แล้วค่ะ ข้าวถ้วยที่1นะคะ ต่อไปถ้วยที่2ค่ะ ถ้วยที่2นะคะ ตวงให้พูนเลยนะคะ พูนถ้วยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ไม้ปาดเหมือนเดิมค่ะ ได้ข้าวถ้วยที่2นะคะ ถ้วยที่3ค่ะ ถ้วยที่3เทจนหมดกล่องแล้วนะคะข้าวสารหมดแล้วแต่ถ้วยที่3เต็มถ้วยไหมคะ ถ้วยที่3ไม่เต็มถ้วยนะคะแล้วเราจะบอกปริมาตรของข้าวสารที่ในกล่องนี้ยังไงดีคะ ตวงได้2ถ้วยนะคะแต่ว่าถ้วยที่3ไม่เต็มแสดงว่าปริมาตรของข้าวสารที่อยู่ในกล่อง มากกว่า2ถ้วยแต่น้อยกว่า3ถ้วยใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้เราใช้กระป๋องนี้ตวงใช่ไหมคะเราได้ข้าวสาร3กระป๋องค่ะ เป็นไงบ้างคะการตวงปริมาตรของแห้งนะคะโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ ก็คือเราใช้ภาชนะในการตวงนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูว่าถ้าเกิดมีปริมาตรที่เขาตวงไว้ให้เราแล้วเราจะสามารถบอกปริมาตรของของแห้งเหล่านั้นได้ไหมคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะมาดูซิว่าเขาตวงอะไรไว้ให้เราบ้างนะคะ อันแรกเลยค่ะ เกลือในชามค่ะเกลือก็เป็นของแห้งนะคะ เรามาดูว่าปริมาตรของเกลือที่อยู่ในชาม มีเท่าไหร่นะคะเราใช้อะไรตวงเกลือคะ เราใช้ถ้วยในการตวงนะคะ ถ้วยตวงเกลือได้ทั้งหมดกี่ถ้วยคะ3ถ้วยนะคะ แสดงว่าเกลือที่อยู่ในชามมีปริมาตรเท่าไหร่คะ เกลือที่อยู่ในชามมีปริมาตร3ถ้วยค่ะ มีอะไรอีกบ้างคะที่เราสามารถตวงได้ น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายก็เป็นของแห้งเหมือนกันนะคะเราตวงน้ำตาลทรายด้วยอะไรคะ ด้วยถ้วยนะคะถ้วยที่ใช้ในการตวงก็ต้องมีรูปร่างเหมือนกันนะคะแล้วก็มีขนาดเท่ากันนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่าเราตวงน้ำตาลทรายได้กี่ถ้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ถ้วยค่ะเราได้น้ำตาลทรายทั้งหมด11ถ้วยค่ะแสดงว่าน้ำตาลทรายที่อยู่ในถุง มีปริมาตรเท่าไหร่คะ11ถ้วยค่ะ เห็นไหมคะเราสามารถบอกปริมาตรของของแห้งได้ด้วยนะคะโดยใช้เครื่องตวงนะคะเครื่องตวงที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานก็คือภาชนะต่างๆนะคะที่เราสามารถนำมาใช้ในการตวงนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่กิจกรรมการเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ เรามาดูว่าในกิจกรรมเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ มีกล่องพลาสติกใสค่ะ แล้วก็ไม้สำหรับปาดนะคะ ถ้วยขนาดเล็กสำหรับตักข้าวสารค่ะ กระป๋องที่ใช้ในการตวงนะคะ แล้วก็ข้าวสารที่อยู่ในกล่องค่ะ และก็ข้าวสารที่อยู่ในถุงค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ข้าวสารที่อยู่ในกล่องกับข้าวสารที่อยู่ในถุงนะคะ เด็กๆคิดว่าข้าวสารที่อยู่ในกล่อง หรือว่าข้าวสารที่อยู่ในถุงมากกว่ากันคะ ลองคิดไว้ในใจนะคะ ทีนี้เราลองมาวัดปริมาตรของข้าวสารที่อยู่ในกล่องและข้าวสารที่อยู่ในถุงกันค่ะ ลองมาดูว่าข้าวสารที่อยู่ในกล่องมากกว่า หรือว่าข้าวสารที่ในถุงมากกว่านะคะ เราจะใช้กระป๋องในการตวงค่ะ เราตวงข้าวสารที่อยู่ในกล่องก่อนนะคะ การตวงข้าวสารก็ตวงเหมือนเดิมนะคะ เราตักข้าวสารจนเต็มกล่อง แต่ว่าถ้าจะให้มัน จนเต็มกระป๋องนะคะ แต่ว่าเราจะให้มันเต็มขอบพอดีเราก็เลยต้องใช้ ไม้ปาดนะคะ นี่เลยค่ะ ปาดได้ข้าวสาร1กระป๋องนะคะ ต่อไป กระป๋องที่2นะคะ แล้วก็ตวงเหมือนเดิมนะคะ ตักข้าวสารให้พูนกระป๋องนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ปาดค่ะ พูนแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ปาด ให้เรียบเสมอขอบนะคะ ได้ข้าวสาร2กระป๋องแล้วนะคะ ต่อไป ข้าวสาร กระป๋องที่3ค่ะ ดูนะคะ วิธีการตวง ค่อยๆเทนะคะ ป๋องที่3ไม่ต้องปาดเลยนะคะ เต็มพอดีเลยค่ะ ได้ข้าวสาร3กระป๋องค่ะ เดี๋ยวเราบันทึกไว้นิดนึงนะคะ ว่าข้าวสารที่เราใช้กระป๋องตวงได้3กระป๋องนะคะ ข้าวสารที่อยู่ในกล่องนะคะ มีปริมาตร3กระป๋องค่ะ เขียนไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะลืมค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสารนะคะ ในกล่องมีปริมาตร3กระป๋องค่ะ ต่อไปเราจะตวงข้าวสารที่อยู่ในถุงนะคะ เราต้องใช้กระป๋องใบเดิมในการตวงนะคะ เพราะว่าเราจะเปรียบเทียบ กันใช่ไหมคะ ตักข้าวสารให้พูนนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้ปาดเหมือนเดิมค่ะ เอากระดาษมารองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวข้าวสารหกค่ะ ใช้ไม้ปาดนะคะ เสร็จแล้วก็เทข้าวสารใส่ กล่องนะคะ ได้1กระป๋องแล้วนะคะ ขยับนิดนึง ต่อไปค่ะ ตวงกระป๋องที่2ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาที่6นี้มาตวงด้วยนะคะ ป๋องที่2ค่ะ เทจนพูนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้ปาดค่ะ ได้ข้าวสาร2กระป๋องแล้วนะคะ ต่อไป กระป๋องที่3ค่ะ ในถุงเทเลยนะคะ เทพูนแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้ปาด ให้เรียบเสมอขอบนะคะ ก็จะได้ข้าวสารกระป๋องที่3นะคะ ต่อไป กระป๋อง ที่4ค่ะ เทข้าวสารนะคะ จนเต็มกระป๋อง เราอยากให้มันเต็มพอดีแล้วก็เทพูนก่อนแล้วค่อยใช้ไม้ปาดนะคะ เราต้องเอาที่6มาตวงด้วยนะคะ เรามีกระดาษรองนะคะ เราก็ เทจากกระดาษใส่เข้าไปด้วยนะคะ เป็นไงคะ พอดีเลยนะคะ ได้ข้าวสาร 4 กระป๋องนะคะ ข้าวสารที่อยู่ในถุงนะคะ มีปริมาตรเท่าไหร่คะจำนั้นได้ไหมคะ 4 กระป๋องนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียน ลงไปในข้อความนะคะ ข้าวสารที่อยู่ในถุง มีปริมาตร 4 กระป๋องค่ะ นี่ เรามีข้าวสารที่อยู่ในกล่องกับข้าวสารที่อยู่ในถุงนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวสารที่อยู่ในกล่องมีปริมาตร 3 กระป๋องนะคะ แล้วก็ ข้าวสาร ที่อยู่ในถุงมีปริมาตร 4 กระป๋องนะคะ เปรียบเทียบ 4 กระป๋องกับ 3 กระป๋องนะคะ อันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่าคะ 4 กระป๋องมากกว่าใช่ไหมคะ แสดงว่าข้าวสารที่อยู่ในถุงเป็นยังไงคะ ข้าวสารที่อยู่ในถุงต้องมากกว่าข้าวสารที่อยู่ในกล่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเติมข้อความนะคะ ข้าวสารที่อยู่ในถุงมีปริมาตร มากกว่า ข้าวสารที่อยู่ในกล่องค่ะ นี่นะคะ ข้าวสาร ที่อยู่ในถุงมีปริมาตรมากกว่าข้าวสารที่อยู่ในกล่องค่ะ หรือ ข้าวสารที่อยู่ในกล่องมีปริมาตรเป็นไงคะ น้อยกว่า ข้าวสารที่อยู่ในถุงนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ข้าวสารที่อยู่ในกล่องมีปริมาตรน้อยกว่าข้าวสารที่อยู่ในถุงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าถ้าเกิดว่ามีปริมาตรที่เขากำหนดมาให้แล้ว เราจะสามารถเปรียบเทียบกันได้อย่างไรค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ สำหรับตัวอย่างการเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งนะคะ โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ ตัวอย่างแรกเรามาเปรียบเทียบถั่วเขียวค่ะ ถั่วเขียวที่อยู่ในถุงนะคะ ตวงได้กี่กระป๋องคะ2กระป๋องนะคะ กับอะไรคะ ตวงได้2กระป๋องแสดงว่าถั่วเขียวในถุงมีปริมาตร2กระป๋องนะคะ กับ สาคูนะคะ สาคูที่ในถุงนะคะ ใช้กระป๋องในการตวงเหมือนกันนะคะ ตวงได้ทั้งหมด4กระป๋องค่ะ กระป๋องที่ใช้ในการตวงถั่วเขียวและสาคูต้องเป็นกระป๋องใบเดียวกันนะคะ หรือว่าเป็นกระป๋องที่มีรูปร่างเหมือนกัน หรือมีขนาดเท่ากันนะคะ เพราะว่าเราจะนำปริมาตรมาเปรียบเทียบกันนะคะ ตวงสาคูได้4กระป๋องนะคะ ดังนั้นสาคูมีปริมาตรเท่าไหร่คะ มีปริมาตร4กระป๋องนั่นเองนะคะ เปรียบเทียบ2กระป๋องกับ4กระป๋องนะคะ จะเห็นว่า อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่าคะ2กระป๋องน้อยกว่า4กระป๋องใช่ไหมคะ ดังนั้นถั่วเขียวมีปริมาตรน้อยกว่าสาคูนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เกลือในชามนะคะ เกลือในชามมีปริมาตรเท่าไหร่คะ3ถ้วยนะคะ เราใช้ถ้วยในการตวงเกลือในชามนะคะ ต่อไปน้ำตาลทรายในถุงค่ะ เราใช้อะไรตวงคะ ใช้ถ้วยตวงเหมือนกันนะคะ น้ำตาลทรายตวงได้ทั้งหมดกี่ถ้วยคะจำได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้เราตวงไปแล้วนะคะ น้ำตาลทรายได้ทั้งหมด 11 ถ้วยนะคะ 11 ถ้วยกับ 3 ถ้วยเปรียบเทียบกัน อันไหนมากกว่าคะ เกลือในชาม เกลือในชามมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่า น้ำตาลทรายที่อยู่ในถุงคะ เกลือ 3 ถ้วยนะคะ 3 ถ้วยมากกว่าหรือน้อยกว่า 11 ถ้วยคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ แสดงว่าเกลือในชามมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำตาลทรายที่อยู่ในถุงค่ะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลทรายมีปริมาตรมากกว่าเกลือที่อยู่ในชามนั่นเองค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ
8.2 การวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน ข้อ 1 พิจารณาการตวงแล้วเติมคำตอบ ข้อ 1 นะคะ มีภาพมาให้เป็นพริกไทยอยู่ในถ้วยนะคะ แล้วก็ตวงใส่ขวด ถามว่าพริกไทยในถ้วยตวงได้กี่ขวด นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ก็จะตอบได้ว่าพริกไทยในถ้วยตวงได้ 20 ขวด ต่อไปเขาถามว่าดังนั้นพริกไทยในถ้วยมีปริมาตรเท่ากับกี่ขวดนะคะ ตวงได้ 20 ขวดก็มีปริมาตรเท่ากับ 20 ขวด ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อ 2 ค่ะ มีถั่วเหลืองในกระสอบนะคะ ตวงได้กี่กระบุง นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะตอบได้ว่าถั่วเหลืองในกระสอบตวงได้ 8 กระบุง ดังนั้นถั่วเหลืองในกระสอบมีปริมาตรเท่ากับกี่กระบุงคะ ตวงได้ 8 กระบุงก็มีปริมาตรเท่ากับ 8 กระบุง มาดูข้อ 3 ค่ะ มีพริกป่นนะคะอยู่ในขวด เขาบอกว่าพริกป่นในขวดตวงได้กี่ช้อน นับเลยค่ะ 1 2 3 ก็จะตอบได้ว่าพริกป่นในขวดตวงได้ 3 ช้อน ดังนั้นพริกป่นในขวดมีปริมาตรเท่ากับกี่ช้อนคะ ตวงได้ 3 ช้อนก็มีปริมาตรเท่ากับ 3 ช้อน เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการวัดปริมาตรไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อ 2 พิจารณาการตวงของแห้งโดยใช้ช้อนที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกันแล้วเติมคำตอบ ข้อ 1 นะคะ มีภาพมาให้ เป็นผงกาแฟอยู่ในขวดนะคะ บอกว่าตวงผงกาแฟในขวดได้ 30 ช้อน ดังนั้นผงกาแฟในขวดมีปริมาตรเท่ากับกี่ช้อนคะ ตวงได้ 30 ช้อนก็มีปริมาตรเท่ากับ 30 ช้อน ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อ 2 เลยค่ะ ตวงผงชาเขียวในถ้วยได้ 12 ช้อน ดังนั้นผงชาเขียวในถ้วยมีปริมาตรเท่ากับกี่ช้อนคะ ตวงได้ 12 ช้อนก็จะมีปริมาตรเท่ากับ 12 ช้อน มาดูข้อ 3 กันเลยค่ะ ตวงน้ำตาลทรายแดงในกระป๋องได้ 45 ช้อน ดังนั้นน้ำตาลทรายแดงในกระป๋องมีปริมาตรเท่ากับกี่ช้อนคะ ตวงได้ 45 ช้อนก็จะมีปริมาตรเท่ากับ 45 ช้อน ต่อไปนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ น้ำตาลทรายแดงในกระป๋องมีปริมาตรมากกว่า หรือว่าน้อยกว่าผงกาแฟในขวด จากที่เราทำมานะคะ น้ำตาลทรายแดงในข้อ 3 มีปริมาตรเท่ากับ 45 ช้อน แล้วก็ผงกาแฟในขวดนะคะ ในข้อ 1 มีปริมาตรเท่ากับ 30 ช้อน 45 เป็นยังไงกว่า 30 คะ 45 มากกว่า 30 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าน้ำตาลทรายแดงในกระป๋องมีปริมาตรมากกว่าผงกาแฟในขวด ต่อไปนะคะ ผงชาเขียวในถ้วยมีปริมาตรมากกว่าน้อยกว่าน้ำตาลทรายแดงในกระป๋อง ผงชาเขียวนะคะ ตวงได้มีปริมาตรเท่ากับ 12 ช้อน น้ำตาลทรายแดงในกระป๋องมีปริมาตรเท่ากับ 45 ช้อน 12 เป็นยังไงกว่า 45 คะ 12 น้อยกว่า 45 นะคะ ก็จะได้ว่าผงชาเขียวในถ้วยมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำตาลทรายแดงในกระป๋อง เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนกับบทเรียนที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ สนุกถูกใจและได้ความรู้กันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะเด็กๆสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูปุ้ยต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ